สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันพุธนะคะ มาจับฉลากแชร์ของวันจันทร์นะคะ เพราะเอิญติดสงกรานต์กันเนอะก็เลยโอนช้ากันนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนโทรมาแจ้งโทรมาบอกกันนะคะ เอ้ยไลน์มาบอกกันนะคะ ก็ตอนนี้ลูกแชร์เหลือทั้งหมดเจ็ด เจ็ดคนนะคะ ที่ยังไม่ได้จับนะ วันนี้วันที่ สิบหก เมษายนนะ เอาวันที่จับนะอ่ะเริ่มเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะคะ คุณนกนะคะกระบอกปาก คุณแพทเหลือมือหนึ่งนะคะ คุณปุ้ยเหลือมือหนึ่งนะคะ คุณวิว คุณน้องเหลือมือหนึ่งนะจ๊ะ คุณหนู เจี๊ยบนะคะ โอเค ครบแล้ว เจ็ดมือ นี่นะคะ จับเลยได้ไม่เสียเวลา คนที่ได้แชร์นะคะ ครั้งที่เก้านะ ครั้งที่ ครั้งต้องบอกครั้งที่แปด แต่เป็นอาทิตย์ที่เก้า ได้แก่ นกนะจ๊ะ อยากได้อะไรก็ inbox มานะคะ โอเคไปแล้ว มาจับช้ากันนิดนึงเพราะติดสงกรานต์กันนะคะ แต่ทุกคนก็โอนกันครบ โอเคไปแล้วนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ